สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนทดสอบเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าได้ยินเสียงครูแจงชัดเจนสติกเกอร์มาคนละหนึ่งสติกเกอร์เลยค่ะ โอเคได้ยินชัดกันนะคะคราวนี้หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันไป2วันวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะวันนี้เรามาเรียนกันต่อ จะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะแต่วันนี้เราจะสร้างโจทย์ปัญหากันซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มาดูกันก่อนเลยค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้ ว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ โดยเราจะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เริ่มที่ประโยคสัญลักษณ์แรกก่อนเลยค่ะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก 468,000 บวกกับ 250,000 200,500 นะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าประโยคสัญลักษณ์การบวกเราควรจะแต่งในลักษณะไหนดี กรณีที่เขาบอกมาให้แต่งประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะเราก็จะต้องหาคำมาใช้ที่มันสอดคล้องไปในทิศทางที่เป็นการบวกนั่นเองคราวนี้ ลองมาดูก่อนเลยข้อนี้ครูแจงแต่งให้ดูก่อนนะคะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเขียนอยู่เอ่ยเต็มหน้าของครูแจงแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน มีหลายคนเลยกำลังเขียนกันอยู่ คราวนี้ค่ะข้อนี้เดี๋ยวครูแจงขอแต่งให้ดูก่อนเลย อาจจะเริ่มที่ คุณแม่มีเงินฝากในธนาคาร 468,000 บาทก็คือจำนวนแรกที่ประโยคสัญลักษณ์ให้มานั่นเองถัดมาจะแต่งยังไงดีให้เป็นการบวกครูแจงก็แต่งต่อว่า คุณพ่อฝากเงินเพิ่มอีก 200,500 บาท คราวนี้เมื่อเราได้โจทย์บอกและโจทย์ถามโจทย์บอกมาแล้ว สิ่งต่อไปก็คือส่วนที่โจทย์ถามข้อนี้ครูแจงจะถามว่า คุณพ่อและคุณแม่ มีเงินฝากรวมกันทั้งหมดกี่บาท ซึ่งในลักษณะนี้ก็ได้ออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกตามที่ประโยคสัญลักษณ์ให้มาก็คือ เงินฝากของคุณแม่ รวมกับเงินฝากของที่คุณพ่อฝากเพิ่มไป ก็จะทราบว่า ทั้งสองคนฝากเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท ซึ่งก็คือการบวกนั่นเอง มาดูต่อค่ะ ข้อต่อไป เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเหมือนกัน เพียงแต่ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้าค่ะ ซึ่งในลักษณะนี้ลองมาดูนะคะว่าจะแต่งยังไงดี โดยครูแจงจะเริ่มที่ ชาวสวนมีมะนาวจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งนี้คือจำนวนที่เรายังไม่ทราบ ดังนั้นก็ใช้ไปคำดังนั้นครูแจงเลยใช้เป็นคำว่า ชาวสวนมีมะนาวจำนวนหนึ่งก็คือ ช่องสี่เหลี่ยมนี้นั่นเอง จากนั้นค่ะ และเก็บมะนาวได้อีก มีอยู่และเก็บมาอีก แสดงว่าเป็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนมะนาว เก็บมาอีกเท่าไหร่ เราก็เติมจำนวนไปเลยก็คือ 468,000 ลูก คราวนี้ค่ะ ต่อว่ารวมเป็นมะนาว รวมเป็นมะนาวก็คือรวมนำมารวมกันก็จะได้ออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ 700,000 ลูก ดังนั้นค่ะครูแจงก็เลยถามต่อว่า อยากทราบว่าก่อนหน้านี้ชาวสวนมีมะนาวกี่ลูก ลักษณะนี้เป็นการให้เราหาตัวไม่ทราบค่าในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง โดยขึ้นมาก่อนเลยว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าเก็บแล้วเก็บมาเพิ่มอีก 468,000 ลูกทำให้รวมมีมะนาวทั้งหมดเลย 700,000 ลูก ก็เลยถามว่าอยากทราบว่าก่อนหน้านี้มีมะนาวกี่ลูกนั่นเองนี่คือลักษณะของโจทย์ปัญหาที่ได้มาจากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ ซึ่งเราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำ 700,000 เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย 468,000 นั่นเองค่ะ เราจึงจะทราบว่าตัวไม่ทราบค่าของเราเท่ากับเท่าไหร่ มาดูต่อค่ะ ที่ประโยคสัญลักษณ์เดิมเลย ถ้าไม่แต่งในลักษณะนั้นจะแต่งในลักษณะอื่นได้ไหมอย่างเช่น ปีที่แล้ว บริษัทผลิตโทรศัพท์ได้จำนวนหนึ่งจะเห็นได้ว่าในกรณีที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ในประโยคสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างหน้าในลักษณะนี้ครูแจงจะแทนไว้ว่าจำนวนหนึ่งแป๊บนึงนะคะจำนวนหนึ่ง ในกรณีที่ มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ ประโยคสัญลักษณ์และมันอยู่ข้างหน้าลักษณะอย่างนี้ได้ตลอดเลยคราวนี้มาดูต่อค่ะ ปีนี้ผลิตได้ 468,000 เครื่อง ทำให้2 ปีผลิตโทรศัพท์ได้ 700,000 เครื่อง ข้อนี้ครูแจงก็เลยถามว่า ปีที่แล้วผลิตโทรศัพท์ได้กี่เครื่อง ซึ่งก็คือเป็นการหา จำนวนหนึ่งที่ผลิตได้ในปีที่แล้วนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เลยเป็นโจทย์ปัญหาที่แต่งได้จาก ประโยคสัญลักษณ์นี้ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยสำหรับ ประโยคสัญลักษณ์หนึ่งประโยคสัญลักษณ์นะคะ มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อที่ประโยคสัญลักษณ์การลบบ้าง ครูแจ้งขอยกตัวอย่างเป็นโรงงาน A ผลิตโทรทัศน์ได้ 632,000 เครื่อง โรงงาน B ค่ะ ผลิตได้น้อยกว่าโรงงาน A 97,600 เครื่อง ถามว่าโรงงาน B ผลิตโทรทัศน์ได้กี่เครื่อง เขาบอกว่า A นะผลิตได้ 632,000 เครื่อง B ผลิตได้น้อยกว่า A ดังนั้นถ้าเราจะหาโรงงาน B น้อยกว่า A เราจะต้องนำ จำนวนที่น้อยกว่านี้ไปลบออกจากโรงงาน A ดังนั้นค่ะข้อนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบตามที่โจทย์กำหนดให้มานั่นเอง หรือจะเขียนสลับกันอีกรูปแบบหนึ่งก็จะได้เป็น ข้อเดิมเลยนะคะ เป็นโรงงาน B ผลิตโทรทัศน์ได้น้อยกว่าโรงงาน A อยู่ 779,600 เครื่อง โรงงาน A ผลิตโทรทัศน์ได้ 632,000 เครื่องแค่สลับกัน แล้วถามว่าโรงงาน B ผลิตโทรทัศน์ได้กี่เครื่องในลักษณะนี้ก็ได้ คราวนี้ค่ะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะลำดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับจำนวนที่กำหนดให้ อย่างเช่นค่ะกำหนดจำนวนให้มา100,000มาแสนกว่าใช่ไหมคะ แล้วเราบอกว่า อาจจะบอกว่าคุณพ่อหนัก100,000 กิโลกรัมเป็นไปได้ไหมเอ่ย เป็นไปไม่ได้ ดังนั้น เราต้องเลือกสถานการณ์ นี้อะไรก็ได้อยู่จำนวน100,000 กว่าโอเคอย่างนั้นกรณีที่เป็นน้ำหนักเป็นส่วนสูงอย่างนี้เนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับ ขนาดอย่างนี้นะคะ คราวนี้วันนี้ค่ะเรามีแบบ2เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.12 ค่ะเดี๋ยวเราลองมาแต่งไปพร้อมกันดูก่อนเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยาก ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยมาดูกันค่ะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดพร้อมหาคำตอบค่ะเดี๋ยวเรามาสร้างไปพร้อมกันเลยนะคะในข้อแรกลองมาดูกันก่อนเลย บอกมาว่า 450,300 บวกช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเท่ากับ 1,173,900 เดี๋ยวเรามาช่วยกันแต่งนะคะ ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะครูแจงขอสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกมาก่อนเลยนะคะ ผู้โชคดีคนนั้นคือใครดี สมาร์ทค่ะครูแจงควรจะเริ่มแต่งยังไงดีคะให้มี 450,300อยู่ในโจทย์นี้
อืม เออให้นำ
เอายังไงดีเอ่ย
สิ อื
ขอหนึ่งประโยคเลยค่ะ
ม อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวครูแจงให้เวลา1
อืม
นาทีสำหรับทุกๆคนเลยในการ ลองแต่งโจทย์ลองแต่งโจทย์ปัญหาในข้อนี้ดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูแจงจะถามในอีก1 นาทีข้างหน้าอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เรายังไม่ทันได้ คิดกันก่อนนะคะเลยทำให้สะดุดนิดนึง1 นาทีนะคะเดี๋ยวครูแจงจะถามอีก1 รอบ น่าจะได้แล้ว กลับมาถามสมาร์ทเหมือนเดิมค่ะสมาร์ทคะข้อนี้ควรจะแต่งยังไงดีเอ่ยขอประโยคแรกก่อนเลยค่ะ
เออ แม่มีเงิน
แม่มีเงิน
450,300 บาท
450,300 บาท แล้วของสมาร์ทในข้อนี้สมาร์ทแต่งต่อว่ายังไงเอ่ย
อืม พ่อให้เงินเพิ่มมา
พ่อ ให้เงิน เพิ่มมา พ่อให้เงินเพิ่มมา
รวมทั้งหมดได้
รวมทั้งหมดได้ ทั้งหมด ได้ เท่าไหร่เอ่ย
1,173,900 บาท
แล้วข้อนี้โจทย์ควรจะถามว่ายังไงดีคะ หมดแค่นี้ไหมของสมาร์ท
เออยังครับ
ต่อค่ะ ต่อยังไงดีเอ่ย
เงินที่พ่อให้มาทั้งหมดกี่บาท
ได้เงินที่พ่อให้มา ทั้งหมดกี่บาทเงินที่ พ่อ ให้มา ทั้งหมดกี่บาทถูกต้องค่ะโจทย์ในข้อนี้เราสามารถแต่งออกมาในลักษณะนี้ได้ กี่บาท มาดูกันนะคะในข้อนี้ของสมาร์ทบอกว่า แม่มีเงินค่ะ 450,300 บาทพ่อให้เงินมา พ่อให้เงินเพิ่มมา พ่อให้เงินเพิ่มมาในลักษณะนี้ครูแจงขอเติมว่าจำนวนหนึ่งแล้วกัน เพื่อขยายให้พ่อให้เงินเพิ่มมาเนี่ยมันเป็นประโยคที่ดูสวยงามมากขึ้น หนึ่ง จากนั้น รวมทั้งหมดได้ 1,173,900 บาทเงินที่พ่อให้มาทั้งหมดกี่บาทในลักษณะนี้ได้ค่ะโดย 453,300 ก็คือในส่วนที่โจทย์ ให้มาในตัวแรกเลยที่อยู่ในประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะแล้วพ่อให้เงินเพิ่มมา คำว่าเพิ่มเป็นการบวกเพิ่มมาจำนวนหนึ่งก็คือเรายังไม่ทราบนั่นเองว่าคือจำนวนเท่าไหร่ รวมทั้งหมดเท่ากับ 1,130,000 1,173,900 บาทจากนั้นถามว่า เงินที่พ่อให้มากี่บาทในลักษณะนี้ถูกต้องค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถแต่งได้อีกนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องแต่งแบบเหมือนของสมาร์ทครูแจงขอข้ามในข้อนี้ไปก่อนเลยนะคะ แล้วลองมาดูต่อที่ข้อที่2กัน ซึ่งสำหรับการแต่งโจทย์ปัญหาไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะหยิบยกเฉพาะเรื่องเงิน สิ่งต่างๆรอบตัวของเราเราสามารถหยิบยกมา แต่งเป็นโจทย์ปัญหาได้ทั้งหมดเลย มาดูต่อที่ข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2นี้ ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้าค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่เรายังไม่รู้ แต่เราจะต้องแต่งออกมาให้มันอยู่ในลักษณะของการลบ ก็คือเอาออกไป แล้วเหลือ 984,500 บาท ซึ่งข้อนี้ค่ะครูแจงให้เวลา1นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวลองแต่งดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันว่าข้อนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าควรปรับแก้อะไรยังไง1นาทีนะคะ ครูแจงขอถามเลยแล้วกัน ถามโมกค่ะ โมกคะข้อนี้โมกแต่งออกมาได้ในลักษณะไหนคะ
เออ แม่มีเงิน
แม่มีเงิน ค่ะ
90,000
98,120 บาท
98,120 บาท
ค่ะ แล้วต่อด้วย
พ่อ
พ่อ
ยืม
ยืม
เงินไป
เงินไป ค่ะ พ่อยืมเงินไป เท่าไหร่คะ หรือว่ายังไง
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง จากนั้นค่ะ
เงิน แม่เหลือ
เงินแม่ เหลือ
900,000 เดี๋ยวนะไม่ใช่
984,500 บาท ปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนดีคะ
ขอเปลี่ยนใหม่หมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
ลบให้แป๊บนึง ได้แล้วค่ะ เริ่มเลยค่ะ
แม่มีเงินจำนวนหนึ่ง
แม่ มีเงิน
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์ไป 98,120 บาท
ซื้อ โทรศัพท์ ไป โอ้แพงมากเลยโทรศัพท์ของเรา 98,120 บาทได้ค่ะต่อด้วยอะไรดีคะ
แม่เหลือเงิน 984,500 บาท
แม่เหลือเงิน 984,500 บาท ได้โจทย์บอกมาแล้วค่ะโจทย์ถามว่ายังไงดีเอ่ย
เดิมแม่มีเงินกี่บาท
เดิม แม่มีเงินกี่บาท มาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันดูว่า ได้หรือเปล่านะคะ ของโมกบอกว่าแม่มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งตรงกันเลยกับช่องสี่เหลี่ยมที่เราไม่ทราบค่าก็คือเป็นจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้เราใช้เป็นคำว่าจำนวนหนึ่งซื้อโทรศัพท์ไป 98,120 เจอซื้อแสดงว่าเงินของเราเรานำเงินไปจ่ายแสดงว่าเงินของเราลดลงเป็นการลบถูกต้อง เหลือเงิน 984,500 เท่ากับ 984,500 ถามว่า เดิมแม่มีเงินกี่บาทก็คือถามว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยมีเป็นเงินเท่าไหร่ข้อนี้ถูกต้องค่ะในลักษณะนี้ถือว่าได้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็น ในลักษณะอย่างอื่นก็ได้นะคะ มาต่อค่ะลองดูอีกหนึ่งคนนะคะของชรินทิพย์ค่ะเปิดไมค์คุยกันได้เลยค่ะ ครูแจงขอไม่ลบของโมกนะคะครูแจงขอเขียนต่อข้างล่างให้เลยเดี๋ยว
บริษัทแห่งหนึ่ง
ครูแจงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มี จำนวนสิ
บ
บ
ริษัท
ริษัท มี
แห่งหนึ่งค่ะ
ผลิตสินค้าออกมาจำนวนหนึ่ง
ผลิตแป๊บนึงนะคะของเราเขียนยาวนิดนึง ผลิตสินค้า มาจำนวนหนึ่ง
ส่งออกต่างประเทศไป 98,120
ค่ะ
ชิ้น
แจงเขียนผิดนิดนึง
20 กล่องค่ะ 20 กล่อง
ส่ง เดี๋ยวเรารอครูแจงนิดนึงนะ ส่งออกไป ต่างประเทศ ต่างประเทศก็คือเท่าไหร่เอ่ย98,120ใช่ไหมเอ่ยเมื่อกี้ 98,120อ่ะเป็นชิ้นหรือเป็นอะไรเอ่ยหน่วยของเรา
กล่องค่ะ
กล่อง จากนั้นค่ะ
มี ผลิต
อีกหนึ่งครั้ง
สินค้าที่ มีสินค้าที่ผลิตอยู่อีก 984,500
ครูแจงใช้
กล่อง
นะคะก็จะได้เป็นเหลือสินค้า แต่ขอแก้ให้นิดนึงนะคะเป็นเหลือ สินค้า ที่ ผลิต อยู่อีก ก็จะได้เป็น984,500กล่อง คราวนี้เราได้โจทย์บอกมาแล้วโจทย์ควรจะถามว่ายังไงดีคะข้อนี้ของเรา
บริษัทนี้ ผลิตสินค้าออกมาทั้งหมดเท่าไหร่
บริษัทผลิต สินค้า
ทั้งหมดกี่กล่อง
ออกมา ทั้งหมด
กล่อง
ของมโอดหมดเท่าใดหรือกี่กล่องก็ได้เป็นแจงขอเปลี่ยนเป็นคำว่ากี่กล่อง ในลักษณะนี้มาดูกันนะคะ บริษัทแห่งหนึ่งผลิตสินค้า จำนวนหนึ่งต่อตันนะคะจำนวนละเหมือนของครูแจง แป๊บนึงค่ะ จำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งนี้เรายังไม่ทราบก็คือในส่วนนี้นั่นเองแล้วส่งออกไปต่างประเทศส่งออกนำออกไป 98,120เหลือสินค้าที่ผลิตอยู่อีก 984,500บริษัทผลิตสินค้าออกมาทั้งหมดกี่กล่องในลักษณะนี้ถือว่าได้ค่ะซึ่งสำหรับการแต่งโจทย์นะคะเราอาจจะ ลองไปอ่านโจทย์ข้างหน้าแล้วลองมาปรับเปลี่ยนในเป็น ลักษณะโจทย์ของเราก็ได้ คราวนี้วันนี้เราได้ตัวอย่างแนวทางในการแต่งโจทย์ไป2ข้อ โดยในข้อที่1 ข้อที่1เราอาจจะมีที่ต้องปรับแก้กันบ้างในบางคนนะคะ แล้วในข้อที่2อันนี้อาจถือว่าโอเค เหลือข้อที่3กับข้อที่4ค่ะ อันนี้เป็นการบ้านให้นักเรียนในวันนี้ค่ะ ดังนั้นการบ้านวันนี้ของเราคือแบบฝึกหัดที่ 2.12 2 ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแต่งโจทย์กันต่อ แต่จะเป็นในการแต่งโดยใช้ภาพนะคะ นักเรียนอาจจะฝึกแต่งมาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันว่าที่นักเรียนแต่งมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะสำหรับในหน้าที่ 43 อันนี้ไม่ได้บังคับว่าต้องทำนะคะ แค่ไปดูมาก่อนล่วงหน้า แล้วส่วนในหน้าที่ 42 อันนี้ต้องทำเป็นการบ้าน 2 ข้อนะคะ วันนี้ครูแจงลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ